Hello what's up guys อยู่กับผม เจ เอ็กซ์ Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เผอิญว่าผมได้ลองเอา ซี วี ลำนี้นะ เจ้า FS PANG เนี่ยไปลองเล่นในโหมด Deathmatch มา เพื่อนๆคิดว่ารอดหรือร่วงฮะ ผมเล่นแค่ครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกและครั้งเดียวมันจะไม่จับเข้าไปใน Deathmatch อีกแล้วแม่งโคตรยากเลยนะหินมากนะสำหรับใครที่เล่น ซี วี ใครเคยเล่น ซี วี จะรู้นะครับใน Deathmatch นี่เป็นอะไรที่หินมาก แต่ผมเล่นครั้งเดียวจับครั้งเดียวแล้วผลที่เกิดขึ้นคืออะไรไปดูนะฮะสำหรับของที่ผมจะติดไปวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยเซตเหมือนตอนเล่นตอนไลฟ์สดเลยนะเป็นเซตเดิมในคลิปที่แล้วเนี่ยแต่วิธีการเล่นต่างๆเนี่ยมาศึกษาได้ในคลิปของผมได้เลยนะฮะไปไปดูกันครับเพื่อนๆไปเริ่มกัน วิธีเล่นนะฮะ สำหรับสำหรับ <laughs> โหมดนี้วิธีเล่น แบบ เล่นว่าเราจะฆ่าใครอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้เรา spot ฮะ พอเรา spot เสร็จแล้วก็หนีไปไกลๆฮะนี่เล็ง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 รอฮะอุ้ยเชี่ยวไม่ทัน <laughs> จะลาซะหน่อย นี่นี่นี่เดี๋ยวเราให้เขาบวกกันก่อน อุ้ย เอแรงยังวะ เดี๋ยวเราให้เขาบวกกันนะฮะแล้วเราค่อยลาดเขาอีกทีนึง <laughs> บวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้วใส่กันแล้ว เอ้าแล้วเขาไม่ยิงกันเหรอ เขาเห็นไหมเนี่ยศัตรูใกล้เขาเนี่ย ใครจะแตกเราจะได้สนับสนุนการรบได้ถูก <laughs> ใครจะแตกเราสนับสนุนการรบคนนั้นนะฮะ อ้าวจะโอดเลย เออฉันจะไปลาดเขาฉันอดเลย โอ้ซีวีมันเล่นด่านนี้ไม่โอเคบอกเลยอย่าไปเล่นเลยนะฮะซีวีเนี่ยแม่งเสียดายของขึ้นมาเลย ดูดิแล้วเขาเอาไปแดกโอ้โหอดเล่นเลยไหมเนี่ย เซ็งเลย ทีนี้เขาก็อยากสอยเรา ไอเราก็ว้าวุ่นซะด้วยเป็น ซี วี ลำเดียวในเกมซะด้วย เอฟ หนึ่งสี่สองหก ก็อยากได้เราเลยอ่ะ คราวนี้ก็ ต้องใส่นิวเคลียร์ใส่ไปดิ แล้วเราก็สู้ไม่ได้ซะด้วย กลับสิลูกกลับกลับกลับ กลับกลับเออ เอฟ หนึ่งสองหก ก็สู้เราไม่ได้ซะด้วย อ้าว เก็บงานหน่อยดีกว่า คราวนี้ก็ว้าวุ่นเลยฆ่าไม่แตกสักที สวยเฮ้ยเราเก็บสองนะเนี่ย เราตึงนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นของหวาน ผมเห็นของหวานไม่นะ มันต้องเป็นของฉัน เราต้องวัดความพอดีฮะเขาจะจุด flare ตอนไหน จุด flare ถ้าเขา flare ทุกอย่างจบ flare แล้วเสร็จฉันละ ว้าใครเอาไปอ่ะ มันมีคนลาดผมไป มันมีคนลาดผมไปอ่ะเพื่อนๆ มันมีคนลาดผมไป ใจกับใจไม่ได้โดนลาดเออ เราต้องยุบหนอพองหนอ อะไรที่ไม่ใช่ของเราเราก็ทำใจซะ อะไรที่ใช่อ่ะ ทำยังไงนิวเคลียร์มันก็ใช่ ทำไมอันนี้อยากโดนอ๋ออยากโดนก็ไม่บอก จบเลยคราวนี้ ฉันสู้ไม่ได้ว่ะ เกมมือถือฮะ เกม Modern Warship เสร็จฉันแหละ มันเป็นกลโกงของฉันนายไม่รู้หรอก ไม่นะ ฉันเก็บเองลำเนี้ยของฉัน สวย มาเหลืออีกลำหนึ่ง เฮ้ย อย่ามายุ่งกับฉัน บวกกันไปก่อน เดี๋ยวฉันเก็บให้ ฉันจะพลิกแซงชนะให้ มึงก็ยิงกันไปสิมึงจะมายุ่งกับกูทำไม โอ้โห โอ้อดที่หนึ่ง เอ้าฉันได้ที่หนึ่ง เอ้า จากซีวีที่ฆ่าใครไม่ได้เลย ฉันเก็บที่หนึ่ง มันอยู่ที่ฝีมือจริงๆครับน้อนๆคือบางทีคนเล่นซีวีก็ไม่สามารถทำได้แบบผมนะฮะคือแบบ ต้องยอมรับกดกดกระแทกไลค์ให้ผมสักทีสิบทีได้ไหมครับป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 ับ กดกระแทกไลค์ให้ผมสักสิบทีได้ไหมครับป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 ับ โอ้ไม่ก็สะใจจริงๆวันนี้